นี่ตัวพอกินนะครับใส่เข้าไปครับจั่งซี้ อืมนี่ มาครับ อืม ราดแจ่วจั่งซี้ อืม พี่น้องเบิ่งปลาดุกตัวนี้ อ้วนคักขนาด ปลาดุกนาเรานะครับแต่หั้น จักมาแต่ไสน่ะ <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้องนี่ล่ะ ปลาดุกนาครับสายพันธุ์ปลาดุกนาครับนี่ล่ะของแท้ ใส่แจ่วเข้าไป เยิ้มๆ อืม นี่ อ้วนๆจั่งซี้ครับตัวอ้วนๆมาครับพี่น้องแซ่บๆนำบ่าววัน อืม ใบบักขามอ่อน ผักอีใบกะเพรา อืม บอกได้คำเดียวว่า คักขนาดครับ ใส่กับผักกะโดนเบิ่งกันนะ อืม คิดพ้อตอนสมัยอยู่บ้านน่ะพี่น้องอืม อืม ยอดอ่อนๆ เคยเคยเคยพ้อคือจั่งบ่าววันบ่ ข้างอะข้างคูห้วยพี่น้อง ก้อยปลาขาวน้อย จั่งว่ากินกับปลาแดกบอง อื้อ ผักที่หาได้ของภาคอีสานนะ ป๊าด ก็ว่าแม่นเพิ่นนี่ล่ะคักที่สุด กับแจ่วปลาแดกบอง ก้อยปลา อื้อ พี่น้อง คือแบบว่าเด็ดมากนะครับนะ นำโคก นำห้วย หาได้ก็ยอดอันนี้ล่ะ งามขนาด คักขนาด คักที่สุดก็แม่นอันนี้ล่ะครับ ผักกะโดนนี่ล่ะ อืม เว้ามาแล้วคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาเฮ็ดงานกรุงเทพจั่งซี้ล่ะครับนะ โอ้ คักขนาดนี้นี่นี่นี่ อืม ใส่แจ่ว อื้อหือ อื้อ เอาปานนี้ล่ะมันยังสะใจ เอ้า ซดน้ำบักโกกพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดครับพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ เน้นๆครับผม โอ้ พี่น้องครับ คักอยู่เด้อครับ ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆครับผม อืม ตัวน้อยๆอ้วนๆเอาพี่น้องเบิ่งนี่ อ้วน อ้วนคักขนาดนี้เนี่ย เนี่ยสั้นๆแต่เบิ่งหางมัน อื้อ นี่ จัดไปครับ เน้นๆครับ มาครับ ป๊าด ตัวน้อยๆแต่แฮ่งอ้วนเต็มปากเต็มคำดีขนาดครับ ถ้าแม่นปลาดุกนาอยู่นำบ้านเรานี่ อ้วนๆจั่งซี้ขายดีขนาด